เจ้างูเขียวเกี่ยวก้อยเจ้านกแก้วส่งเสียงเจ๊แจ้วมันอะไรกันล่ะเนี่ยลุงเต่าเขาก็มากระเต่าน้อยเดินตามต้อยๆตามไม่ทันสักทีเจ้ากบเขาก็ยังมาช่วยคางคกฉันสวยสวยมากดูสิถ้าอยากรู้ว่าพวกเขามาทำอะไรต้องดูได้ไงอุทัยเทวี อุทัยเทวี อุทัยเทวี
สวัสดีครับ ความเดิมในตอนที่แล้วเป็นยังไง อยากรู้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวก่อนเทปก่อนมีรีโมท ความเดิมในตอนที่แล้วคือเจ้ากบเพลย์บอยนี่เกิดหลงเสียงนางขึ้นมา แต่ว่าเรื่องราวจะชุลมุนแค่ไหนติดตามชมกันได้เลยครับ นี่ นี่แปรงฟันเช้าเย็นนะครับไม่งั้นฟันจะร่วงมันเขียวเนี่ย
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรัก
อืมตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นสาวที่ไหนสวยจับใจขนาดนี้มาก่อนเลยนี่แหละนางในฝันคู่แท้ที่เรารอมานานแล้ว <laughs> ปิ๊ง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 
อาบน้ำแล้วสบายตัว
เงี้ย อืม
มันสระผม ฮะ ใครน่ะ เต่าน้อยเหรอลุงเต่าพี่เขียวหรือว่าพี่แก้วเฮ้ยรีบกลับไปหาลุงเต่าดีกว่าที่นี่ชักแปลกๆยังไงก็ไม่รู้แฮะโอ๊ย
ตาเอ๋จะรีบไปไหนล่ะจ้าสุดสวยฮะ
สุดสวยเหรอ
อืมก็น้องนั่นแหละสุดสวยสวยที่สุดฮะ
คางคกอย่างฉันเนี่ยนะสุดสวย
โอ้หัวเราะก็น่ารักเออคือว่าไม่เคยเห็นใครถูกใจเท่าเท่าน้องมาก่อนเลยนะเนี่ยโอ้ยอายอายอาย
นี่ทางจะเพี้ยนใหญ่แล้วเนี่ย
จะเฮ้ยตามมาทำไมกันเนี่ย เออ
เฮ้ยพี่กบมาทำอะไรในคังคกเนี่ยฮะคังคกเหรอ หน้าตาก็เงินงานแถมผิวก็เนียนสู้พวกเราไม่ได้ตะปุ่มตะป่ำ
โอ้ไม่เอานะไม่เอานะพวกเธอจะทะเลาะกันได้ไหมนะอย่าทะเลาะเพราะฉันหน่อยเลยฉันลำบากใจอ่ะ
หลงตัวเองชะมัดเลยไปละ
เออเดี๋ยวสิสุดสวยพี่ยังไม่รู้จักชื่อเธอเลยชื่ออะไรจ๊ะอืม
พี่กบ แล้วลืมเก่าแล้วพี่กบ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
ไม่ยอมนะได้หมายลืมเก่าอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเราไม่ยอมไม่ได้
ชัดอัพหยุดเลยต่อไปนี้พวกเธอเลิกตามต่อยาฉันได้แล้ว
พี่กบค่ะ
ฉันเจอนางในฝันตัวจริงของฉันแล้วต่อไปนี้นะเรื่องระหว่างเราขอมันจบลงแค่นี้ก็แล้วกัน
ไม่นะพี่กบ
จะว่าไปก็เสียดายไม่สาวๆพวกนี้อยู่หรอกแต่แม่น้องคังคกเนี่ยหุ่นทรมานใจเราซะเหลือเกินฮะ ยังไงซะเราต้องตามจีบให้สุดสวยนั้นให้ได้
พิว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  พิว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  บ้าชะมัดจะเล่นน้ำให้เพลินสักหน่อยดันมาเจอกบเพี้ยนเข้าเฮ้ยสวยจริงๆ
เฮ้ยอุ้ยไปไหนแล้วล่ะเนี่ยแหมปราดเปรียวถูกใจเราซะจริงๆเลย
จะตามมาทำไมนั่นเนี่ยลุงลุงเต่าลุงเต่า เต่าน้อยพี่แก้ว พี่เขียว
โอ้โหสุดสวยของพี่อยู่ที่นั่นเอง
ช่วยด้วยลุงเต่าเต่าน้อยพี่เขียวพี่แก้วช่วยด้วย
เย้
เป็นอะไร
ใครเป็นอะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อ มามาคนดีคนดีจ๋าขอหอมทีนะจ๊ะคนดีของพี่เอ๋ยขอหอมหน่อยนะ ว้าว จวบ จวบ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 อุ้ยจวบชื่นใจเอ๊ะแต่ว่ามันทำไมกลิ่นตุๆแบบนี้
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้แสบหอมแก้มเขาเขาไม่เคยถูกใครหอมมาก่อนเลยอ่ะอุ้ย
เออ เฮ้ยฉันก็เหมือนกันนะถึงแม้ว่าแก้มสาวทำไมจะได้เหม็นสาบแบบนี้ก็ไม่รู้สิเออเออเออ แหว
นี่จะตามรังควานฉันไปถึงไหนกันเนี่ยฮะ
และที่ตามอุทัยมาเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรไม่ทราบ
น้องจะเป็นสาวเป็นแซ่บอกมานะว่าแกต้องการอะไรอ่ะ
ถ้าไม่บอกอย่าหวังว่าจะได้กลับไปครบสามสิบสองเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันไม่ได้หวังร้ายนะฉันแค่ปิ๊งแม่คังคกสุดสวยได้เท่านั้นเองอะจะปิ๊ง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 เชิญจังเลย
เป็นคางคก
โอ้ยข่าวข่าวโอ้ โอ้ปิงอ่ะโอ้
หัวเราะด้วยนะ
โอ้ปิงของผม
ขำกันมากใช่ไหมลุงลุงพี่พี่
โอ้ยเด็กขำอ่ะ
บินมานานเฮ้ยน้ำมันใกล้หมดแล้วเฮ้ยเบรกเอียดนะโอ้โหเห็นแล้วอาจารย์จู่โจมอาจารย์โอ้ชัดแล้วโฟกัสชัดเจนลาภปากของเราแท้ๆกำลังหิวอยู่พอดีเลยอาหารอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นโจมตี attack